ต้มน้ำให้เดือดนะฮะใส่เส้นพาสต้าเกลียวลงไปเนาะวันนี้เราจะใช้ของเหลือในตู้เย็นให้คุ้มค่าที่สุดเนาะแล้วเราก็จะคนโคเลสักหน่อยให้เขามีความอ่อนตัวขึ้นนะฮะใส่เกลือไปก็ได้เนาะแต่เอกาชอบกินจืดๆนะฮะวันลาบเขาจะมีความเค็มอยู่แล้ววันนี้เขาเรา ก็จะคลุกแป้งเนาะทุกคนแป้งสาลีจะเอาไปทอดนะฮะทำเป็นแบบกรอบๆเนาะ feel แบบว่านาโชเนาะนาโชวันนี้ก็จะใส่น้ำมันไปแล้วก็ทอดในน้ำมันไฟกลางๆนะฮะทอดไปจนกรอบเนาะระหว่างนี้เราก็ชมธรรมชาติวันนี้ฝนตกนะทุกคนได้ลาบบ้านงานมาเนาะก็จะเอามาทำเป็นอาหารฟิวชั่น กับเส้นพาสต้าเหลือๆนะฮะชมธรรมชาติไปจากนั้นเราก็จะไปเก็บผักทุกคน นี้อุ่นลาบไว้ก่อนเนาะ อุ่นลาบนะฮะ ก็จะเพิ่มผงชูรสลงไปนิดนึงเพิ่มผงกระเทียมที่มีเกลือหน่อยหนึ่งนะฮะเราเลยไม่ใส่เกลือในพาสต้าเนาะแล้วก็ใส่พริกป่นชอบเผ็ดๆนะฮะจากนั้นเราไปเก็บใบหูเสือกันนะฮะทุกคนจะมาหั่นฝอยเนาะ feel แบบอาหารฝรั่งนาโชนาโชแล้วก็ใบ ทองหลางใบกานพลูอ่ะ แล้วก็มีพริกเขียวนะทุกคนเสร็จแล้วลักษณะก็จะเป็นแบบนี้ไม่ต้องคิดซีเรียสเรื่องรูปร่างนะฮะแต่รสชาติกรอบ หอมนะหอมแป้งก็จะคั่วสักหน่อยหนึ่งเทน้ำมันออกแล้วคั่วแล้วก็เอาลาบเราวางลงไปในเนาะ feel แบบใส่ คอตเทจชีสเนาะ นี่นะฮะ จากนั้นเราก็เอาผักที่หั่นฝอยละโรยลงไปตักกินก็อร่อยเข้ากันทุกคนพอดีนะฮะหรือจะผัดให้แห้งกว่านี้ก็ผัดได้นะฮะทุกคนลองไปทำดูนะฮะ combination ระหว่างลาบแล้วก็พาสต้าเกลียวเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะฮะ